สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมในเกม King of Crabs Cap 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 ราชาปู ตึ๊ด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 โอเคมาถึงฝึกเราก่อนเลย อ่าสตาร์ท ตึ๊บตึ๊ม กดคลิกเมาส์ไปตรงนู้น ตรงไหน ตรงนั้นแหละ โอเค คลิกคลิกคลิก อ่ะ เรียบร้อย โอเค คลิกเมาส์อีกรอบเพื่อ boost speed โอเค โอเค กินอาหารเพื่อให้ได้แต้มแล้วก็หิวเลือด กินแล้วตัวใหญ่ขึ้นไม่ใช่เหรอ เราอ่านผิด ใช่ มึงอ่านผิดโจ มี แดก โอเคครับ เข้าไปใกล้เพื่อตีปู มาดิ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย เอื้อ สองงุ้มหนึ่งเหรอ ไม่กลัว หมดฝึกสอน ตายในโหมดนี้ก็บ้าแล้ว เอาละ คุณจะหาอาวุธได้ใน คุณจะหาอาวุธได้ โดยการตีกล่องพวกนี้ catch catch อะไรไม่รู้ โอเค ใช้เอา <coughs> ใช้อาวุธ และกรอบป้องกันเพื่อในการไม่ ใช้อาวุธกับกรอบป้องกันในการต่อสู้ โอเค เอาไว้สู้กับ player โอเค อือ บอกเลย เจอโล่แคปตันอเมริกาเข้าไป ตีไม่เข้าหรอก เอาครับ เราผ่านการ ฝึกสอนเรียบร้อย เอาละ เราโหลดสักครู่ อ่า อ้าว มาถึงให้เล่นเลยเหรอ โอเค เฮ้ย ไฟกูเปล่า นี่ อือ อือ เฮ้ย เกือบตายแล้ว เฮ้ย เรียบร้อย ดีมีโปรด้านหลังช่วย เฮ้ย นี่ หิวเลือดก่อน
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ย เฮ้ย บาย ไฟเผา เฮ้ย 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 จะตายแล้ว จะตายแล้ว เฮ้ย โอ้ รอด หวุดหวิดมาก หวุดหวิดมาก นี่ มือเปล่าเหรอ คิดจะสู้มีด ไม้ดิ ไม่ใช่มีด เฮ้ย โจทย์ นี่ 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 อือ อือ เฮ้ย เฮ้ย สู้ไม่ได้ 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 อะไรวะ ตัวมันก็เล็กกว่าเรานะ เอาละ คาตานะ นี่ หาเลือดก่อน มาดิ ไปไหน โอ้ นึกว่าจะสู้ มาแล้ว มาแล้ว อือ ตามไม่ทันอะ ปล่อยไปก็ได้ ชิง เฮ้ย ตีแย่งอะไรกัน ฮะ ที่แปะมือ นี่ไง แปะ แปะ เออ ตี ตี เรียบร้อย มาดิ ตัวใกล้ๆ โอ้ย โอ้ย ปูยักษ์ ไม่เอา โอ้โห หลอยไม่ได้ อุ้ย จะตาย ตาย ตาย จะตาย ตีตัวเล็กเนี่ย เฮ้ย มันถือมีด อย่ามานะ อย่าไม่หรอ เฮ้ย รอหลอย รอหลอย อือ โอ้โห เอาใหม่ เอาใหม่ นี่เราได้ แล้วก็ไปสู้ไอ้นี่ โอเค ข้าจะเป็นราชาปูให้ได้ ตี หา ได้อะไร ได้ค้อน ค้อนทำอะไรได้ ตีไง นี่ไง เฮ้ย นี่มันอะไร ล็อบเตอร์เหรอ เอาไปดิ เฮ้ย ค้อนดีเนี่ย ตีทีศัตรูล้ม อ้อ อาวุธแล หา หาอะไรดี หาเหยื่อ คนมันหายไปไหนหมดเลยเนี่ย หวัดดีเจ้าเต่า เฮ้ย เฮ้ย โอ้ อะไรเนี่ย เอามีดมาหลอยหลัง ตาย โอเค ฮะ เกมนี้มีหน้าเมนูด้วยเหรอ มาถึงให้กาชาเหรอ <coughs> อะไรเนี่ย ได้หัวใจ ได้ปู ได้แม่เหล็ก อะไร หมวกเหรอ คอลเลก โอเค อันนี้น่าจะเป็นที่หิวเลือด หรือเปล่า แล้วก็กาชาอีกรอบ หมวก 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 หมวกด้ง <laughs> ไม่ใช่หมวกอะไรวะ หมวกชาวนาเหรอ อะไรนี่อัปเกรด โอเค อัพไปก่อนเลย เลือด แอคแท็ก เอาไปเลย ตีแรงๆ อันนี้ โอเค น่าจะเป็นระดับการเล่น อัพไปอย่างนั้นหนึ่งก่อนแล้วกัน เรียบร้อย หมวก ใส่หมวกอะไรดี หมวกปู หมวกชาวนา ฮ่อ เหมือนฝาปิดข้าวเลย เอาละ อันนี้คือระดับปูสินะ เรามีแค่ปูระดับแรกอยู่ เอาละ ทำยังไงได้ คงจะต้องซื้อละมั้ง เข้าช็อป มีอะไร อ๋อ เติมซื้อปู ไม่เติมครับ เราสายฟรี โอเค มาเริ่มกันเลย สตาร์ท ฮ่อหวัดดีปู ปูอะไรเต่าน้อย เต่างอย อืออือ เรียบร้อย อะไร เอาขวดมา ขอฟาดที เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ย ตี ไปไหน ไปไหน อือเฮ้ย ตาม ตาม อือ โอ้ย ไม่ตามก็ได้วะ เป็นเกมที่ตามฆ่ายากมากๆ อือ เต่างอย อือ เรียบร้อย เฮ้ยเจะปูใหญ่ หนีก่อน แถวนี้มีอะไรไหม เฮ้ย โจทย์สองตัว อื้อ เอามีดฟัน ตี เฮ้ย มันจะตายแล้ว อู้ เนี่ย มันหนีเร็วมาก ตามไม่ทันเลย อื้อ อีกที โอ้ เพิ่มเลือด ไม่ตามก็ได้วะ เฮ้ย ตัวใหญ่ หนีก่อน หนีก่อน เราไม่สู้ เฮ้ย อะไรอะ โอ้ สองพันห้าเลย โอเค ตีเต่าก่อน กึ๊บ ไม่เอา ไม่เอา เต่าใหญ่เราสู้ไม่ได้ เฮ้ย ทำอะไรกันอะ อื้อ อื้อ ตี เฮ้ย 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 อีกนิดเดียวเอง โอ้ ตายจนได้ อะไรเนี่ย โอเค เริ่มใหม่ ตึ๊ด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  อ่า เข้าช็อป กดสุ่มเหรอ อ่า ได้อะไร แถม แถม ได้ ได้สีปู ใช่ไหม น่าใช่ เพราะว่าไม่มีปูตัวใหม่ ปลดล็อกเลย เอาละ แต่งตัวซะหน่อย อัพก่อน สี ใส่ไปเลย ใช้หมวกอะไร หมวกนี้ โอเค กระชายอีกรอบ หมวกเชฟ โอเค ไม่ซื้อครับ ผมสายฟรี เรียบร้อยเนี่ย ถ้าได้ปูมันจะขึ้นแบบนั้น เอาละ ไหนเอ่ย นี่ไง ความสามารถพิเศษ แช่แข็ง โอเค ไม่เอา ใช้ตัวนี้ก่อน หมวกไหนดีอะ หมวกนี้ หมวกบนดีกว่า ลด damage ที่ ลด damage ที่โดน ห้าเปอร์เซ็นต์ สมมติโดนร้อยหนึ่ง ลดไป ห้าเปอร์เซ็นต์ จะเหลือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าโดนร้อยหนึ่งนี่ ก็จุกหนึ่งนะ โอเค เราใช้แม่เหล็กดีกว่า เพื่อความอยู่รอด มันเป็นยังไงแม่เหล็ก โอ้ ดูดอย่างนี้เลย ของดี เรามีอันเดียวด้วยดิ ต้องให้ได้ที่หนึ่งอะ ตาเนี้ย เฮ้ย อะไรอะ จะสู้ไหม โอ้ คงไม่ละ ไม่มีใครเอ้ย เอาละแย่งกล่องมาดิ คิดจะสู้กับคาตานะเหรออือเรียบร้อย ไหนอีกตัว เรียบร้อย ได้เวลา ทำตัวเองให้ใหญ่ขึ้น ปูนะไม่ใช่อะไรใหญ่ปูใหญ่ นี่ เอาละ ไหนเอ่ย มีใครอีกไหม ไม่มีนะแถวนี้ แต่ว่าคนหายไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ยเรามีโล่เรามีไม้อื้อ หาแต้ม เฮ้ยขวดเดี๋ยวค่อยเก็บ สวัสดีเจ้า lobster เสร็จข้าแน่ นี่ เรียบร้อย โอเคเฮ้ยกล่องตีก่อนอย่าแย่งอาวุธข้า เอ้าไม่ได้อาวุธเลยเอาได้ได้ได้ ดาบโจรสลัด อือ มาดิ เฮ้ยด้านหน้ามีเหยื่อสองตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลอยเรียบร้อยเสร็จเป็นหนึ่ง อีกตัวอีกตัว เออจะสู้ข้าเหรอข้ามีโล่นะเว้ยอย่าหนีดิ วิ่งไม่ทัน เอ้ยมันมีปูดักหน้าเรียบร้อยเสร็จแล้วแน่นี่ เรียบร้อย เสร็จไปอีกหนึ่ง เฮ้ยกล่อง ได้อะไรดี ฮะ ช็อตกัน เฮ้ยอู้ เรียบร้อยอุ้ยอุ้ย อะไร อาวุธประชิดเหรอ ที่จะสู้ช็อตกัน บ้าไปแล้วนี่เนี่ย ไหนอีกเอ่ย เฮ้ยปืนไฟขอใช้คืนมั่งอือ ไปไหน เผาเผาจนตายเรียบร้อยอือ แล้วปืนก็หมดพอดี เฮ้ยไปไหนอะ ไม่รอดหรอก เฮ้ย ไปไหน โอ้ตามไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ยอ่ามันโดนดักหน้าเสร็จแล้วละเรียบร้อย เปลี่ยนเป็นไม้ก่อน ใช้ได้เยอะกว่า เฮ้ยเหยื่ออื้ออื้อ ไม่หนีเหรอเรียบร้อย เฮ้ยเย่คน ไปไหนอุ้ยอุ้ยไม้แตกเฮ้ยมันหนีรอด เอาช็อตกันไปกินเรียบร้อย แถวนี้มีอะไรเอ่ยเฮ้ยโจรอื้อไปไหน เรียบร้อย นี่แหละเขาเรียกว่าแกล้งเด็กของจริง ตัวน้อยเราก็ฆ่า เฮ้ยที่หนึ่งแล้วโอ้ยตบมือ ในที่สุดเราก็ที่หนึ่ง เอาละ เราต้องไปรังแกชาวบ้าน ใช่เปล่าเฮ้ยแต่ทำไมเลือดเราลดเรื่อยๆอะ หรือว่า ถ้าเรายิ่งตัวใหญ่เลือดเรายิ่งลด น่าจะใช่อะ โอเค เฮ้ยกุญแจกุญแจอะไรอะ เออเผาก่อนใครมาเผาก่อน ไม่สน เรียบร้อยเฮ้ยกุญแจเก็บก่อนไปก่อนไปก่อน รู้สึกเหมือนเคยเห็นกล่องนี่นะ ตรงนี้ไงได้อะไรได้แต่เงิน ฮะเอาเก้าดีกว่าไม่ได้อะไร เฮ้ยเฮ้ยปืนไฟ จะสู้ดีไหมไม่อะ เลือดเรายิ่งลดเยอะอยู่ อือเอาขวดไปกิน เฮ้ย เด็กตัวหนึ่ง หนีไปแล้ว ใครบ้ามันจะสู้กับตัวใหญ่ ก็เราไงแบวไม่ใช่หรอก โอ้ เองก็มาขวางทางข้าเหลือเกินอือเฮ้ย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 เกือบตายเลือดยิ่งลดเยอะอยู่ ไปไหน เฮ้ยเห็นใครอ่ะเฮ้ยมันถือค้อนมาเฮ้ยเฮ้ยล้มล้มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะอือเกือบฮ่าเกือบตาย หาเลือดก่อน เอาละ อะไรเนี่ย ยู เอฟ โอ เหรอ อะไรเนี่ยยาน ยู เอฟ โอ มีแต่กุ้ง lobster เต็มไปหมดเลย เอาค้อนดีกว่า มา อือ ปั๊มแต้มครับปั๊มแต้ม ตอนนี้คะแนนอยู่ที่สี่แสนแล้ว ไม่มีใครตามทันเราแล้ว อือ อือมีไม้เหรอคิดว่ากลัวเหรอ ขนาดของเรามันต่างกัน เราห้าสองนายสี่เก้านะเฮ้ยไม่ใช่ อือ ไปไหน อย่าคิดว่าจะหนีข้าพ้นเหรอ อีกตัว เรียบร้อย อ่ามืดแล้วแถวนี้มีอะไร อือ ตัวเรายิ่งใหญ่เลือดเราลดไวมาก อือโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิ ทำไมอย่างนี้สับไม่ยั้งเลยอะ อือหาเลือดก่อน เฮ้ยได้กุญแจมา ด้านหน้าเราโอ้โหไม่สู้ดีกว่า มีทั้งโล่ด้วยเลือดเราก็ลดเยอะมากเฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรเฮ้ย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 อย่านะเว้ยเฮ้ยเฮ้ย